สวัสดีค่ะทุกคนน้องตาเองค่ะ ก็ถือกล้องมือหนึ่งนะคะ เหลือมือหนึ่ง ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ ก็ตาจะมาอวยพรทุกๆคนตั้งแต่วันคริสต์มาสเลยเนาะ แล้วก็ยาวไปถึงช่วงปีใหม่เลยรวบยอดทีเดียวนะคะ ตาก็ขอบคุณทุกๆคนอยู่เสมอเลยที่ support ตาทุกๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Smiling Tarot by ตา Message Tarot by ตา Smiling Love Tarot by ตา หรือแม้กระทั่ง Smiling Story นะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไป คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วก็ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ปรารถนาได้อะไร ได้บ้าน ได้รถ ได้หวย <laughs> ได้หวยแบบถูกรางวัลด้วยนะ ก็ขอให้ทุกคนได้ตามนั้นตามประสงค์นะคะ อวยพรให้ทุกๆคนนะ แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ที่ร่วมเติบโตไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ทุกวันยิ้มเยอะๆนะคะ รวมถึง เราจับมือไปด้วยกันนะ ทุกคน ก็ใครที่ไปจับฉลาก หรือไป บัดดี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงปีใหม่เนาะ ขอให้ทุกๆคนได้ของขวัญที่ดีงามพระรามเก้า ทุกๆอย่างเลย ใครเช่นบริษัทให้ทองคำ10 บาท ก็ขอให้ได้ทองคำ บริษัทให้รถ บริษัทให้จักรยาน ก็ขอให้ได้อะไรที่เป็นรางวัลใหญ่ค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนได้ตามนั้นนะ แล้วรวมถึงตาก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน แล้วก็รักทุกคนเสมอนะคะ รวมถึงก่อนไปตามีขายของแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน พวงกุญแจ หยกพม่า หยกจักรพรรดินะคะ หินแท้ 159 บาท มีจำนวนจำกัดนะคะทุกคน แล้วก็มีนี่ด้วย อันนี้เรียกว่า Tiger Eye นะคะ มีไม่กี่อันนะทุกคน ยูนาคายหินถูกหวย พวง 159 ไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ อันนี้น่าจะเป็น Cat Eye อะที่เป็นลูกอะไรนะ ตาแมวอะตาก็จำชื่อไม่ได้ทุกคน กงกงนะคะ ก็มีจำนวนจำกัดนะคะ ติดต่อตามมาได้เลยนะ ตามช่องทางที่ไปดูคลิปก็ได้ค่ะ มีติดต่อไลน์น้องตาอยู่นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อย่าดื่มเยอะนะ ดูแลสุขภาพด้วย ตากำลังจะบอกว่า วันนั้น <laughs> ตาโดนลงโทษเพราะว่าตาไปเพื่อนให้ดื่มนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนไป เรื่องนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ทุกคนเนี่ย วิ่ง อยากประสบความสำเร็จ อยากจะ มีเยอะๆอะค่ะ อันเนี้ยเรากำลังบอกกับจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเฮ้ยเรายังไม่มีนะ เรายังแบบไม่พอนะ มันจะไม่ได้ดึงดูดทุกคน แต่ถ้าเมื่อไหร่ คุณแบบ เช่น คุณทำงานเยอะๆอะ แล้ววันนี้คุณไม่ไหวแล้ว คุณเหนื่อย คุณอยากหยุดพักอะ แล้วคุณหยุดอะ แล้ว ตอนนั้นแหละที่คุณหยุดอะ เช่นทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ แล้ว ป่วย ป่วยเพราะว่าทำงานหนักเกินไปไม่เคยหยุดเลย กลายเป็นว่าวันที่คุณป่วยอะ คุณอาจจะขายของได้เยอะกว่าเดิม คุณอาจจะได้เงินเยอะกว่าเดิม อะไรแบบนี้ค่ะ มันเป็น เขาเรียกว่าการที่เราวางใจไว้วางใจในจักรวาล ว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ จะเกิดอะไรขึ้น คุณ ได้รับมันมากกว่าเดิม หรือว่าได้รับมันอยู่แล้ว แต่แค่คุณยังไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองว่าง เมื่อไหร่ที่คุณปล่อยให้ตัวเองได้พักนะ การพัก การเท่ากับคุณบอกว่าคุณพอแล้ว คุณมีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ วันนี้ตาไปแล้วนะคะ Merry Christmas Happy New Year นะคะ บ๊ายบายค่ะ Love you ค่ะ